เออเอาเสียหัวขาดเนอะ
ครับจะเศร้ามื้อนี้ครับ
เมาเหล้าว่าเราว่า เสียข้อขาด
เรา
ไม่เสียข้อขาด
ซิมก่อน กินบ่ได้ซิมสักคำสองคำก่อน
กินข้าว
เอาเหล่า
แต่มาแรงมาเตะรถของพัง
เดี๋ยวย้ายแก้สีดำรถอยู่โรงงานเนาะ
นี่ว่าแม่อิหยังนี่ปิ้
ได้ยินน้องมาอยู่มางานโรงแรมเนี่ย
งปลาตัวนี้ ปิ้งปลาครับ
มื้อวันหยังวะ
แกงปลาแม่
มันหัดก็จะได้มาวันศุกร์ เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมแก้สีดำบ่ได้เป็นหยังวะไอ้วะว่าจะมาอยู่ว่า
แซ่บมั้ง ครับแกงปลาใส่แม่เป้งใส่ไข่มดแดงปลานิล
หนาว
ไปเฮ็ดหยังเนาะเดี๋ยวเราบอกว่า
แก้สีดำห่วย ได้แล้วอ้อย
ก็อยู่ ผู้ใดสิดำ
แก้สีดำมาใส่ลงสารอีก3เที่ยวที่เที่ยว แก้สีดำก็ยาก
มันมีเวลาลง
แจ่วหยังแม่เขาเป็นแจ่วหยัง
นี่หรอ
สองมือจังได้
เจ้าหมกเน่า
รถอยู่ในโรงงานบ่ได้ขึ้น
แจ่วบักนาว น้ำแจ่วบักนาว
แรงดีลง
บ่ได้เสียเงินบ่ พอเขา
ฮะ
สีดำ
ไอ้บุลิ้นแล้วเฮ็ดให้ โอ้เที่ยงอย่างไรยังว่าเครียดที่เห็นว่า
แจ่วบักนาวมันเข้ากันครับอันนี้เด้นี่
ได้ก็ให้ผู้เดียวไม่คว้าไปคว้าเขาต้องบอกจะไปคว้าให้มันขึ้นยากไม่งั้นเถอะ บอกวัดก็อยากได้ อยากได้แล้วว่ากล้าไปคว้าเขา
พอเขาตัว
ให้คอยไปคว้าให้โอ้ยเดี๋ยวใจกูหนากูนี่ต้องไปแลกเราอยากได้ไปคว้าจนว่าเขาให้ก็เก่าเหรอ
เจ้าของมีส่วนเนาะ ให้อยู่เนาะ
เขาก็ว่าโอ้ยท่าทางไรเขาก็จะให้แล้ว
ทำแจ่วบักนาวแม่
เขาหาจะปแต่งงาน
เราไปฝากไว้ที่ว่าการที่ว่าหาอยู่บ่
มันเอารถแล้วจักบาทเอาซุมื้อนี่ข่อยมี160ตันอยู่
ที่แรกว่าเขาบ่หา
เขาหาเบิด
เด้อล่ะ
ได้60 ตันก็ได้3 ตันเนอะ50 ตันต่อตันเท่าไหร่
ได้ฟรีมันบ่นี่
เออ
ที่พ่อเอาใบโควต้าพ่อไปแลกเอาเลยแต่รถเอาไปแก้นะ
คิดว่ามันสิได้จำนั่นทั้งกู
พ่อตามรหัสที่พ่ออยู่แล้ว
ยังเขาสุปีว่าเห็นแมนไปขวามันสิได้
ได้ปีกายขออยู่
ว่าแน่ละวะมึงลึงกันก็บอกเพก ให้บอกเพกเอาให้
ได้ ไม่ยากดอก พ่อโควต้าไปแลกแต่ว่าจะมีรถแกเขาบ่ยากเดี๋ยวเขาตามให้รถมันจะมีรหัสอยู่หั่นเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ทำไร มากกูลงละ
โอ้ยมาแหงละมาบ่ใหญ่ๆเพียมากวางไว้ มันเฮียนเฮียนซื่อ
สิไล่อยู่ดอก
แย่มา
เราเถียงกับแกหมองมันบ่เกิด ปีหน้าก็สิ
มันนั่งหึมเท่าอยู่นี่
แข่งงาน
ปีหน้าก็สิเศร้าเลยเนาะป้าอย่างของหก
นอนใต้ดินเป็น
มันใหญ่ใส่หมกดินใส่
ใช่เราเถียงกับแกลงไปมอง
พ่อเอารหัสไปอื้อไปยื่นเลย
การก็เฮ็ด มันมีมัน หมดนั่นเลยเฮ็ด
มีข้าวมันเนาะ
จับยัง
เชือกวัด งาม
งามงามบ่ปีมัน
มันงามอยู่ปีนี้มันฉีดยาได้ดิ
อืม
ปีไก่ปัญญาว่าฉีดเนาะ ฉีดมันแหลมคุยอยู่ ฮอร์โมนรุ่นไหนแล้วไปใส่อ้าว
เจ้าเห็นแมลงมาแต่ในฝุ่นในหน้าผมตัว
มันแล่นได้ได้จังนี่ข่อยจะทางลงแก้วไว้มันแล่นลงไปฮอดฝั่งพุ่น
ครับแกงเห็ดเฟียง จำกับแจ่ว
แต่เก่ามันไปบ่ได้
เขาเปิดไอ้ขอฮอดฮอดอะไรเอา กี่ดำนะ
ฮะ
เขาเปิดไอ้ขอฮอดฮอดเมื่อไรมันสิเบิดหรอ
ห่วยโรงงาน เซาหีบมื้อใดก็เซาเอามื้อนั้นแล้วละลาพุ่นน่ะฮอด
เดี๋ยวช่วงนี้เขาไปขอได้แล้วบ่
อืม
พอไปยื่นไว้ต้นเดือนรถมันเบิดก่อน เบิดเกี่ยวเลย
บ่เอาดอกค่ามันอยู่
เอาออกมาเลยขายมันก็ได้ตัวแม่เขาให้เป็นย่ามเมื่อเจ้าได้ยังได้ก็ไปเอาได้บ่แม่น
โอ้ยปิดหีบเขาก็ให้ไปตักเอาก็ได้ก็มี
บ่มีไม่ทันเบิด
นี่ปิดหีบมันเขาซุ่มรถเขาแก้ไว้หลังนั่นเขาบอกคนไปตักเอาก็ได้ช่วงละลาช่วงรอสิ
ยาก
เบิดแล้วเบิดเลย
ลงงาน ซุ่มนั้นก็หาเขาตักให้ซุ่มนั้นซุ่มนี่ไปตรงเอาซุ่มนี่
รถดาวแกอะไรยังตันอย่างนี้ฮอดตันอยู่บ่
5 ตัน
กีดำนี่นะ
ง่ายนะครับไป6 ตัน
คือดีหน่อยก็ได้ฮอดคุณอยู่
7 ตัน
นักนะ
รถคันน้อยๆคือสิคุยอยู่หั่นได้ฮอดตันคือเด้
โอ้มันหนักเลยดิขี่ดำ
สีดำซุ่มเป็นน้ำยักยักอยู่
เหยียบแค่มือ 8 ตันพุ่นน่ะ
รถเขาบืนแก่ๆเนาะ
ถูกว่าไม่ธรรมดารถเพ่เดี๋ยวมันรถหัวเผาขาดตัวนึงเนี่ยเบิร์นไส้ลงใช่ คิดว่ามันเบาๆสมองขี่ดำอ่ะ อันนั้นเป็นน้ำนะบ่ได้ใส่หลายเด้6 ตันน่ะ
รถเสียยัดเลยเด้อ
ห้องตายออกคุณแล้ว
ยังมาเอารถเสียยัดจังแห้งรถจอมบ่แห้งอะเสียยัด
มันทำกันแล้วก็แกใส่
กูหลังมันไม่รู้
ถ้ารถ10 ล้อเขายังย่านเนาะขี่ดำ มันเป็นอะไรโอ้มันจมมันหนักหนา ไปยากพวกมันไล่มันจะหมุนหมุนมันจมมิงมิงที่แกใส่
ขี่ดำนะเมื่อแล้วก็เมื่อเลยขี่ขาวแล้วมันจังหลายก็เคยไปขอเป็นช่วงให้เทื่อเดียว
มาหาที่แตกขี่เขา
ให้แล้วก็แล้ว
แฮด
บ่งามขี่เขาออกมาใส่ซื้อยังไรดีอยู่
แฮด แฮดมันอยู่ด้วยอย่างที่ช่วง
มันเปียตายแล้วมันอ้อยก็บ่เกิดมันก็บ่เกิดมันแห้งมัน
บ้านต้นปีสิงามกับบ่งามเด้
บ่งามบอกเที่ยงว่าใส่ปีก่อนอยู่เว้ย บ่เศร้าอยู่อยากได้เลย
บ่งามเลย
ต้องรถละพันหรือรถละ500เขาเกียร์มาให้ซื้อๆแล้วเขาเอาหนีจากโรงงานเขา
สิบอกว่า
เดี๋ยวนี้เขาก็ยังไงแล้วเขาให้ผลิตโรงไฟฟ้าในโรงงานเขาเอาซุ่มขี้ขาวเดี๋ยวเผาปั่น เฮ็ดไฟฟ้า แต่น้ำมันเขาก็ใช้ไฟฟ้าของเขาได้ โรงไฟฟ้าใหญ่อยู่โรงงาน หลังขาวๆเลี้ยวไป เขาเอาขี้ขาวซุ่มนี้ปั่นเผา เฮ็ดไฟ ขาย โอ้ย นอนก็นอนขึ้นมานอนเลย หนาวไหม
มันคือเหม็น
เสียถังนะขาหมูแล้วเสียถังนี่ ขาหมูเผานี่เฮ้ย
ฮะ
ของเขาขาแล้วมาหรอวะ
มาจุดเลย
นั่นแหละเนี่ยขึ้นรถอยู่นี่นะใช่ขึ้นอยู่นี่ นั่นไปไหน
ขาหมูไม่ ขาหมูไม่ห่างจี
เออไม่ห้ามตัวรถ
หยาบเป็นยังแล้ว
เออตายเลย
หมูแก่
หาหมูน้อยๆแล้วก่อนที่กินได้เหรอ หยาบคนนี่นะ
เจ็บจุดแห้งยา
มันหลายปีเลย
อ่า หมูเถาเขาว่าหมูไม่ห้างมันเป็นหมู ที่ ตกลูก บ่ได้แล้วคนแล้วแก่แล้ว มันผู้เฒ่า หมอมาแล้วออกลูกก็ได้คุ้มหมอมันนอนทับลูกตายมันไม่แห้ง ว่าเขาขายขาดตัว ขายก็ขายพวกแล้วผู้ซื้อก็ว่า
โอ้ยอุ้มลูกหลานกูมาอย่างพี่ลูกหลานมาตารางเห็นไหมแล้วอีเมลแล้วลูกเด้อ
เขากล้อง
ไป มันอย่ามั่งแล้วหัวมันอย่ามั่ง
แต่มีเพลงที่เป็นว่ะ เธอสมุนไพรอย่าง
นั่นมันนะ
นั่ง เป็นตับตับ ต้ม มะขามบอก
อืม ขี่ไหลน้ำมันนี่เราก็เริ่มไปกิน
เออ หากินที่บ้าน
เนี่ย
ปิ้งปลามันจะกิน
ไปซื้อยา
ของห้อง
ตายมากินนะ เดี๋ยวไปจุกไปจ้างตลาดก็แล้วเรื่อง ยาเม็ดเหลือง
มันสิเข้ามันเข้า คือว่าได้ยังเสีย
เดี๋ยวเช้าหมู่บ้านของเราเช้านั่งขึ้นยังลุกตายไปขึ้น
อาหารกระเพาะ
มันต้องมียา สมานลำไส้ ซอย
อาหารข้าวเครื่องโป่งนี่
ยาเม็ดเหลืองเม็ดละ5 บาท
บอกจะคือใส่แล้วไม่ขายคือมัน
นี่ ใช่จัง
เดี๋ยวมันก็เป็นยา ยาไทย
มีหยังกินง่ายๆบ่แม่
ต้มปลานิ่นนี่บ่
เอ้า ปั้นลงตอนไหน ฮะ
แม่บอกว่า
บ่ ปั้นลงตั้งหลายผู้ใดโม่เสียงหลังๆดานฮะ เอาทิ้นฉันบ่ เอาทิ้นโม่เสียงหลังๆของยานั่นน่ะโอ้ยไปใช้แล้วไปแล้ว อืม